ต้องบอกว่าเช้าๆแบบนี้เนี่ยนะครับผมน่าจะถูกใจนะฮะหนุ่มๆหลายคนที่มีอะไรสวยๆงามๆ
อืม เดี๋ยวก่อน
มาให้ดูแต่เช้า
ห้ามถูกใจคุณ
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้
เพ <laughs> ราะคุณแต่งงานแล้ว
อ๋อเขาเป็นเพื่อนภรรยาผมครับผม
<laughs> อ๋อดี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 
นะครับผมสาวคนนี้ฮะคุณไอซ์ อภิษฎานะครับผมนอกจากจะเป็นที่ฮือฮาแล้วกับการถ่ายเซ็กซี่ตอนนี้นะครับเปิดบริษัทใหม่ทำ
อืม
อ๋อ
รายการกับทางโมเดิร์นไนน์เนี่ยแหละครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เธอกันเลยดีกว่าขอเชิญคุณไอซ์ อภิษฎาครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำไมแต่งตัว
อุ้ย
เชิญนั่งครับ
ไม่ให้เกียรติรายการเลยแม่ไอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
แต่เดี๋ยวทำไมยังไม่แต่งตัวเหรอ
เออ
ฮะ
ยังไง
ไม่ก็คือมาแบบว่าจากรายการมาดามเทรนีไง
อ๋อ
อ๋
อ๋อ
โอ้โหคนนี้
อรายการใหม่
รายการใหม่รายการใหม่ค่ะก็
นี่
นะ
คือเป็นรายการที่คิดเองทำเองอะไรเงี้ยแล้วก็ในรายการแต่งตัวแบบนี้ก็เลยอยากให้เหมือนมาจากรายการมาดามเท
อ๋อ
ก็คือเปิดบริษัทใหม่
นีวันนี้
อ๋ออ๋อ
เลยให้ชื่อว่าอะไรฮะชื่อบริษัท
ใช่ค่ะ ไอซ์ทีวีจำกัด
ไอซ์ทีวี
ไอซ์ทีวีจำกัด
โอ้นี่เห็นไหมเห็นไหมไม่
ซึ่งก็มาเริ่ม
น่า
ธรรมดา
ทำกับโมเดิร์นไนน์ทีวีเนี่ยแหละ
ใช่เป็นครั้งแรกครั้งแรกในชีวิตเลยอะที่ทำรายการแล้วก็แบบได้เรียนรู้ได้คุยกับลูกค้าได้ลองทำหลายๆ
ค่ะ
ฟังแล้วสยิวนะไอซ์
อย่างครั้งแรกในชีวิต
เออ
ทีวีเหมือนเอาน้ำแข็งมาแบบว่าเหมือนจัน
เอาน้ำแข็ง
เออ
ดาราอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าทำเหมือนสนุกมากเลยนะเนี่ยใช่ไหมชอบใช่ไหม
ชอบค่ะ อันนี้ก็คือเป็นรายการที่เริ่มแรกเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆมันพอเราเริ่มดู YouTube อะไรเงี้ยเรารู้สึกมันมีเทคนิคอะไรเยอะแยะมากมายในการใช้ชีวิตประจำวันอะไม่ว่าจะเป็นเรื่อืง
อ ม
ดูแลตัวเองเรื่องทำแบบว่าเทคนิคอะไร
อ่ะ อาหารการกิน
เอาเป็นเรื่องเกล็ด
ต่างๆอาหารการกิน
ต่างๆเกร็ด
เคล็ดลับอะไรอย่าง
อ
อ๋อ
งี้ใช่ไหม
ืมอืม
ใช
เกล็ดเล็กเกล็ดน้อย
อืม่อืมอืม
คือปกติออกทีวีเขาจะต้องแต่งตัวเต็มแต่ครั้งนี้นางบอกนางใส่แค่นี้แหละรองเท้า slipper ใส่
อ่า ใช่จะบอกว่าไม่เคยน้อยเลยนะแต่รายการเนี้ยที่ไอทำเนี่ย ก็ลองให้คนได้มาเห็นในมุมที่แบบไม่เคยเห็นไอบ้าง
อืมอืม
ไม่ติดขนตาด้วยในรายการ
เออ
อ๋อ
เออเออ
การไม่ติดขนตาสำหรับผู้หญิงมันเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะอะไรเงี้ย
ใช่เดี๋ยวนี้
อืม
เนาะเราก็แบบ
เขาติดกัน
คือกลายเป็นแม่บ้านจริงๆมัน
ใช่แต่
อ้อ
เป็นหลัก
เราไม่ได้อยากให้เป็นลุคแม่บ้านไงคือเรารู้สึกว่าแม่บ้านสมัยเนี้ยคือจะต้องคนจะชอบคิดคำว่าแม่บ้านคือต้องเป็นผู้หญิงที่แบบว่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวแล้วนู่นนี่แต่จริงๆแล้วไอคิดว่าการเสน่ห์ของผู้หญิงที่ทำงานนอกบ้านเก่งแล้วเนี่ยงานในบ้านรู้ไว้ใช่ว่าเพราะว่าอย่างไอซ์เนี่ยไม่ใช่ลุคแม่บ้านใช่ไหม
อืมอืม ปกติรู้ไหมล่ะ
ไม่รู้เรื่องเลยอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เป็นเสน่ห์เหมือนกันนะที่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ใช่ลุคแบบว่าแม่บ้านแต่พอสมมติอะพี่ชายคิดสมมติเราไม่ใช่คนลุคแม่บ้านใช่แต่ถ้าวันหนึ่งเจอคนหนึ่งเอ้ยมีเทคนิคในการทำนู่นทำนี่ต่าง
อ๋อไม่รู้เรื่อง
อ่า
อย่างนี้ที่เขากำลังทำอยู่นี่คือเป็นการลบลิปสติก
ๆใช่ลบลิปสติก
<laughs> เออรู้เคล็ดลับตรงนี้
คือ เราก็มีกิมมิคในความเซ็กซี่ของเรานั่นแหละ
อ่า
อืม
แต่เราก็ลองดูซิว่า เอ้ยใน YouTube เขาบอกว่ามี5เทคนิคเนี้ยที่มันออกไหนมาดูดิว่าอันไหนออกจริงอันไหนออกไม่จริง
อ๋อ
อืม
อะไรยังไงอะสมมุติแบบพอเราทำเป็นคนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยแกทำเป็นเหรอ
อ
อ่ะใช่
ื
อ่า
ไหมเป็นผู้หญิงสมัยใหม่ไม่ใช่ว่าทำงานนอกบ้านเก่งอย่างเดียวงานในบ้านเราก็ต้องรู้เรื่อง
ม
ถูกต้อง
ด้วยแล้วก็เป็นการรู้เรื่องแบบสนุกสนุกด้วย
คือ
นี่คอร์สที่คุณไปเรียนมาจากเมืองนอกเมืองนาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่รู้เรื่องแบบอะไรเงี้ย ไม่อันนั้นก็แบบไปเรียนจัดดอกไม้บ้างคือเรารู้สึกว่าเรื่องในบ้านเนี่ยมันมี
อืมอืมอืม
อืม
อะไรให้เราเล่นอีกเยอะอ่ะ
คือเหมือนผ่านการนำเสนอแบบสาวรุ่นใหม่
อ่า
อ่าใช
ซึ่งเขาสวย่เขาเซ็กซี่แต่เขาก็ทำงานบ้านเป็นทำอะไร
นี่ดู
แต่
หลายๆอย่างเป็นใช่ไหม
อ่ะอันเนี้ยนะไอก็จะบอกว่าคือตอนเนี้ยไอยังไม่เก่งนะแต่จะเก่งในเร็วๆนี้พร้อมกับคุณผู้ชมไงที่ดูรายการ
เออ
อ่า
นี้ไปด้วย
อ่า
อ๋อชื่อ
สวยเซ็กซี่ขนาดนี้และแถมตอนนี้เริ่มมาสนใจเรื่องงานบ้านงานเรือน
เออ อืม
อ่า
แล้ว เดี๋ยวก่อนกำลังจะมีข่าวดี หรือเปล่า
ยังต้องฝึกอีกสักพักอีกนานเหมือนกันเพราะว่า จริงๆเราก็เป็นคนที่เมื่อก่อนก็มองแต่เรื่องนอกบ้านเนอะเรื่อง
อืม อืม
อืมอืมอืม
แต่งตัวเรื่องนู้นเรื่อง
อืม
คือเรื่องในบ้านเนี่ยเราก็ พยายามเริ่มฝึกหัดแต่ยังไม่ได้แบบว่า
อืม
ฝึกหัดเพื่อที่ เจอใครแล้วจะต้องแบบว่า
เออเพราะว่าเตรียม
อืม
แต่งงานแล้วใช่แต่คือเรารู้สึกว่า
ตัวไม่ใช่แต่อยากรู้
ยังไงอนาคตเราก็ต้องมี
อืม
อืม
ใช่ไหมเราก็ฝึกใช่ผู้หญิงก็ต้อง
แต่ผู้หญิงต้องเป็นอ่ะผู้หญิงต้องเป็น
ก็ต้องเป็น
สัก
เรื่อง
ใช่
วันหนึ่งเราคิดว่า
แม่บ้านการเรือนอืม
การมีสามีก็คงไม่ยากเกินไปใช่ไหม
อืมไม่ปล่อยให้สามีมาชงกาแฟ
เออเรา
นะ
ให้เรากินแล้วเรานอน
ก็คิดว่า
แบบนี้คงไม่น่ายากหรอกครับ
เอือไม่ได้
อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
นะครับเออ
<laughs> ไม่ยาก
ก็รู้ไว้อะไรเงี้ยมีเสน่ห์ปลายจวักของผู้หญิงอีกแบบนึงก็เลย
เออ
เออ
อืม
ทำรายการมาดามเทรนีค่ะ
ตรงนี้เกิดขึ้นที่แบบว่าเรียกว่าช่อง9พัฒนาทีวีเนี่ยแหละ
แต่ว่า ช่องเก้าเออกี่
ใช่ค่ะ
อืม
โมง
11:30
อย่างที่ถามว่า
อ่า
อืม
แต่งงานคงยังไม่แต่งแล้วแฟนที่คบอยู่ที่ชื่อแบงค์ล่ะ
ยัง อะไร
เป็นไงบ้างเขาเห็นรายการนี้เซ็กซี่ไหมเขาเห็นแฟนเขาแล้วเขา
ไม่ยังไม่ใช่
เดี๋ยวต้องบอกว่าเรียกว่าแฟนหรือยังดีกว่าใช่ไหม
เออ
เออยัง
เอาอีกแล้วแอปอีกแล้วรุ่นนี้อย่าแอปเลยหนู
ปากยังแข็งเหมือน้
โอ
ไม่เอาเดี๋ยวต้องพูด
เดิมนะฮะ
อย่าปากแข็ง
ยาวเดี๋ยวต้องพูดยาวยัง
อ่า เดี๋ยวเราเปลี่ยนประเด็นซะเลย
มีอะไรอีกหลายอย่างที่อยากทำอยู่ใน
อืม
แต่ท่าทาง
อ่า
ชีวิต
จะใช่เพราะแอบหน้าแดง
<laughs>
น่าจะเป็นคนนี้แหละ
ไม่เพราะว่าแสงแดดมันเยอะแสงแดดมันเยอะ
เอาจ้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 า
เอาอย่างนี้คือแบงค์เนี่ยเขาก็เห็นแล้วเขาเป็นยังไงบ้างเขาเห็นความเซ็กซี่ของคุณทั้งเป็นแม่บ้านแม่เรือนทั้งไปถ่ายแบบปุ๊บไม่ใช่ปุ๊บถ่ายแบบเซ็กซี่เนี่ย
นะ
อ่าไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไรก็เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันอยู่แต่หลายอย่างที่ไอทำก็อย่างหลาย step ในชีวิตที่เริ่มทำรายการอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็เห็นกันทั้งหมดอะค่ะ
อืม
อย่างถ่ายแฟชั่นอะไรเงี้ยก็จริงๆแล้วมันลิงก์กับ product หนึ่งที่เราจะทำอะไรเงี้ยทุก
อืม
เพื่อนเพื่อนสนิทก็จะรู้
ตอนนี้ทำอะไรหลายอย่างทำอะไร
หลายอย่าง
อืม
บ้างคะนอกจากมาดามเทรนี
เพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบเอ้ยช่วงอายุของเราช่วงเนี้ยก็มีแค่365วัน
อ่า
อืม
อ่า
มันก็มากขึ้นเรื่อยๆเราก็อยากทำอะไรเพิ่มขึ้นเรื่อย
อันนี้ถ่ายเซ็กซี่ลงนิตยสารวอลลุ่ม
ใส่หนังสือ
นี่ก็หนึ่งงานนะ
ๆใช่ค่ะอันนี้จริงๆแล้วบิกิมบิคือแบบเราทำครีมกันแดดชื่อ
ล่าสุด อือฮึ
Jelly Sun by
เออเออ
อ่าใช่เห็นบอกมี
I
อ๋อ
เคล็ดลับผิวสวยอีกต่างหาก
ใช่ by ไอ อภิสดาสีแดงก็มาจากแบบว่าเป็นตัวแทนของ
แสงแดด
อ๋
แสงแดดแล้วก็
เออ
เออ
อ
จะมีตัวแทนของสีขาวแล้วก็หน้าปกอาจจะดูหวือหวาหน่อยเพราะว่าเขาต้องการให้เป็น
อืม
อืม
ผิวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอันนี้หนังสือวอลลุ่ม
แสดงว่าต้องบอกว่าตั้งแต่ปีที่แล้วมาได้เป็นปีแห่งการทำธุรกิจ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
คือจริงๆไอก็เริ่มทำเริ่มสนใจธุรกิจอย่างร้านเช่าชุดอะไรเงี้ยเราก็มีของเรา
อ่า
ก็ทำหลายอย่าง
อะไร
ใช่
ใช่
อืม
เนาะทำหลายอย่าง
ทำหลายอย่างเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่
อือฮึ
เออ
ก็รู้สึกว่าเอ้ยคนเราไอรู้สึกว่าคนเราไม่จำเป็นที่ต้องทำทุกอย่างแล้วประสบความสำเร็จ
อืม
อืม
แต่ไออยากเรียนรู้ไปเรื่อยๆอย่างรายการไอก็เริ่มแค่5นาทีอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไง
อ่า ครับ
อืม
เป็นเจ้าของรายการเองเลยเออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มรู้สึกว่าเออลองมาเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างดูอย่างครีมกันแดดเนี่ย
อืม
ไอเป็นคนชอบดำน้ำมาก
อือฮึ
แล้วก็เป็นคนที่รู้สึกว่าคนเอเชียทำไมสีผิวแบบนี้ก็สวยดีออกแต่พอ
อืม
อืมอืม
เราอายุมากขึ้นเรารู้สึกว่าสีผิวอะได้แต่ เรื่องเม็ดสีเรื่องพอเราแบบพอ
อ่า
อืมอืม
เรา สุดท้ายเราก็ต้องยอมรับว่าคนไทยก็ชอบ
อืม
คนผิวด
ชอบขาวมากกว่า
ี
ขาว
เออชอบ
เขา
กลัว
ขาวแต่ว่า
ชอบคน
กลัวแดด
จะชอบขาว
ขาวผิวดีแล้วก็แบบ
หน่อย
อืม
พอแสงแดดเยอะๆเนี่ยมันก็ทำให้ผิวหน้าเหี่ยวอะไรอย่างงี้อีกอะไรเงี้ยเราก็เริ่ม
อ่า
อืม
รู้สึกว่า
เพราะเซลล์ผิวเรากับฝรั่งไม่ค่อยเหมือนกันนะไม่
ไม่เหมือนกัน
ใช่แล้วพอเรา
เหมือนกัน
คนไทยต้องขาว
ลองเงี้ยครีมอันนึงที่เราแบบคือเขามีอยู่แล้วใช่ไหมแล้วเราลองแล้วแบบพี่มันเจ๋งมากจนเราอยากทำธุรกิจโดยที่แบบใส่อะไรที่เป็นเราลงไปเพิ่มขึ้น
อืม
อืมก็เลยเกิด
อะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ธุรกิจอันนี้ขึ้นมา
ใช่ก็เลยเปิด
ก็คือเขาเรียกว่ามา
ด้วย
ธุรกิจ
พัฒนาสูตรของมันต่ออะไรแบบนั้น
ใช่
อืมอืมอืม
แล้วตอนนี้สำหรับงานเบื้องหน้าตอนนี้ทำทั้งนะ เป็นนักแสดง
เป็นนักแสดง
ตอนนี้มีพิธีกรแล้ว
ค่ะ
ถ่ายเซ็กซี่ก็ยังถ่ายอยู่
อืม
ชอบงานไหนมากสุด
โอ้มันตอบไม่ได้เลยอ่ะเพราะว่าละครเงี้ยคือเหมือนอยู่ในวงการมานานนะแต่ทุกครั้งที่ทำอะไรยังตื่นเต้นอยู่เลยอ่ะยังต้องไหว้พระยังต้องแบบ
อืม
ไม่หรอกยังมีไฟเยอะแยะอยู่แล้วก็เขาด้วยวัยนี้เนี่ยนะ
อืม ใช่
อาจจะอย่างนั้นแล้วก็เลยตอบไม่ได้ว่าชอบอะไรมากกว่ากันเพราะว่า
เขาก็เต็มที่กับงาน
พอเรายังตื่นเต้นกับอะไรอยู่มันก็ยังแบบขนาดเล่นละครขนาดเนี้ยทุกซีนยังตื่นเต้นแล้วยังรู้สึกว่าแบบ
ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะพอทุกครั้งเขาบอกว่าให้เราต้องนับจากศูนย์ใหม่หมดมันจะได้มีความ
อืม
อ่า
สดความ fresh เพราะฉะนั้น
คือถ้า
ใช่
ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีละ
วันไหน ไปแบบไม่ตื่นเต้นแสดงว่าไม่สนุกละเริ่มไม่
อ๋อใช่คือยัง
ใช่
สนุกละ
ตื่นเต้นกับทุกงานอยู่เลยก็
อืม
เออเออ
เลยแบบ ยังรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ดีเลยยังไม่เก่งเลยยังไม่นู่นไม่นี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันยังมีอะไรให้พัฒนาอีกเยอะอะไรเงี้ย
ไปคิดอย่างนั้น
อ่ะ
อ่ะต้องฝากแล้วแหละแต่งตัวมาอย่างเงี้ยต้อง
ใช่
อืม
รายการนี้หน่อยมาดามเทรนีทางช่องอะไรกี่โมงยังไงนะคะ
ค่ะ ก็นี่ล่ะโมเดิร์นไนน์ของเรานะคะก็ 11:29 นค่ะทุกวันจันทร์อังคารอืม
มาดามเทรนีทางโมเดิร์นไนน์
ใช่ค่ะ
ครับวันนี้นะก็ต้องขอขอบคุณน้องไอซ์อภิษฎามากนะครับ
นะคะ
ค่ะ
ผมขอบคุณ
ขอบคุณค
ขอบคุณค่
มากครับ
่ะ
ะ